เรียนคณะกรรมการทุกท่านครับ กระผมนายดลกิจ นาคชัชวาลกุล ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาน่าน ปัจจุบันข้าพเจ้ารับราชการเป็นระยะเวลา สิบเอ็ด ปี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยนเรศวร คณะมนุษยศาสตร์ เอกวิชาภาษาอังกฤษ โรงเรียนศรีสวัสดิ์วิทยาคารจังหวัดน่าน ตั้งอยู่ที่ตำบลดู่ใต้ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาน่าน มีนักเรียนทั้งหมดในปัจจุบัน สองพันสองร้อยสอง คน และบุคลากรทางการศึกษา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด คนครับ ปัจจุบันข้าพเจ้าปฏิบัติการสอนในตำแหน่งในรายวิชาภาษาอังกฤษ หนึ่ง ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ ครับ และในรายวิชาภาษาอังกฤษ ห้า ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยข้าพเจ้าได้ขอเสนอมีวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ ซึ่งได้ปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการแก้ไขปัญหา การจัดการเรียนรู้ และพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ในสังคมปัจจุบันนะครับ ภาษาต่างประเทศมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการสื่อสารภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งภาษาอังกฤษเป็นภาษาหนึ่งนะครับที่ใช้เป็นภาษาสากลทั่วโลกครับ การเรียนภาษาอังกฤษจึงเป็นสิ่งจำเป็นในการเรียนภาษาไม่ว่าจะเป็นภาษาใดก็ตาม และในระดับชั้นใดก็ตาม นักเรียนนั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับทั้งด้านของตัวภาษา ทั้งด้านของการออกเสียง คำศัพท์ และโครงสร้างหลักไวยากรณ์ครับ ถึงแม้การเรียนการสอนภาษาอังกฤษในประเทศไทยของเราจะเริ่มต้นมีมานาน เป็นระยะเวลาหลายสิบปีแล้วก็ตามนะครับ แต่การเรียนการสอนก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร โดยเฉพาะในระดับของการเริ่มต้น ก็คือในระดับศึกษาจากสภาพของปัญหาที่เกิดการเรียนวิชาภาษาอังกฤษนะครับ พบว่าโครงสร้างหลักไวยากรณ์จะเป็นปัญหาในการพัฒนาความรู้และความเข้าใจในภาษาอังกฤษครับ ซึ่งนักเรียนส่วนมากนั้นมักจะมีความรู้เกี่ยวกับหลักไวยากรณ์ค่อนข้างน้อยนะครับ ดังนั้นอาจจะกล่าวได้ว่าความรู้เกี่ยวกับโครงสร้างในด้านของภาษานั้น เป็นสิ่งหนึ่งที่บ่งชี้ให้เห็นถึงความก้าวหน้าในการเรียนภาษา หลักไวยากรณ์ของภาษาอังกฤษจึงเป็นเรื่องพื้นฐานที่สำคัญครับ ที่จะส่งผลต่อการพัฒนาการเรียนภาษาในด้านของทักษะการฟัง ทักษะของการพูด การอ่าน และก็ทักษะของการเขียนได้อีกด้วยครับ จากปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ ข้าพเจ้าจึงเห็นว่านักเรียนนั้นนะครับยังขาดในด้านของทักษะหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษครับ ซึ่งวิชาภาษาอังกฤษควรจะได้รับการส่งเสริม แล้วก็พัฒนาให้นักเรียนนั้นนะครับ มีทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษให้ครบทั้ง สี่ ทักษะครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของทักษะการฟัง การพูดนะครับ แล้วก็ทักษะการอ่าน แล้วก็การเขียนนะครับ ซึ่งนะครับผมได้คิดว่าได้ผมกระผมเนี่ยก็ได้ออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับ ที่จะให้นักเรียนนั้นได้เกิดการพัฒนาในด้านของทั้ง สี่ ด้านครับ โดยเลือกที่จะจัดการเรียนรู้นะครับแบบ Active Learning ซึ่งกับผมนะครับได้เลือกใช้ชุดฝึกการพัฒนาทักษะในด้านของหลักไวยากรณ์ภาษาอังกฤษครับ มาใช้ในการจัดการเรียนการสอนนะครับ ให้นักเรียนนั้นเกิดความสนุกสนานนะครับ ไม่ทำให้การเรียนรู้ภาษาอังกฤษนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่น่าเบื่อนะครับ แล้วก็ยากเกินไปสำหรับนักเรียนครับ อีกทั้งนะครับยังเน้นของการลงมือปฏิบัติจริงนะครับ เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์นะครับทางการเรียนในรายวิชาภาษาอังกฤษของนักเรียนครับ แล้วก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับในการจัดการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ โดยผมนะครับได้วิเคราะห์หลักสูตรแกนกลาง การศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ แล้วก็หลักสูตรของสถานศึกษาครับ โดยออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็แผนการจัดการเรียนรู้นะครับที่ส่งเสริมนะครับในด้านของทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์นะครับ ผ่านกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning ครับ โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้นะครับจากประสบการณ์ หรือที่เรียกว่า experimental instruction นะครับ เป็นการเปิดชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพนะครับ พี แอล ซี โดยครูในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศนะครับ เข้าไปร่วมสังเกตการณ์ในการจัดการเรียนรู้ครับ แล้วก็ช่วยกันตรวจสอบความถูกต้องในด้านของเนื้อหาการจัดกิจกรรมนะครับ แบบสังเกตพฤติกรรมครับ แล้วก็กิจกรรมการเรียนรู้พร้อมทั้งการเสนอแนะนะครับ แล้วก็สะท้อนผลการจัดการการจัดกิจกรรมนะครับ เพื่อนำมาใช้ในการปรับปรุงครับ แก้ไขผู้เรียนให้เกิดทักษะในด้านของการอ่าน การคิดวิเคราะห์ ให้เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนครับ ให้ผู้เรียนนั้นนะครับได้ลงมือปฏิบัติจริงนะครับ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ฝึกในเรื่องของทักษะการอ่าน การคิดวิเคราะห์นะครับ เกี่ยวกับภาษาอังกฤษ ในเรื่องของโครงสร้างหลักไวยากรณ์ present simple tense นะครับ ได้เข้าใจมากยิ่งขึ้นครับ จากการที่กับผมนะครับได้นำเอาวิธีการสอนนะครับ ตามแผนการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ไปนำไปใช้นะครับ โดยใช้เทคนิคการจัดการเรียนรู้จากประสบการณ์นะครับ หรือ Experimental Instruction เพื่อส่งเสริมสมรรถนะในการเรียนรู้ของผู้เรียนครับ เป็นการจัดการเรียนรู้โดยใช้ประสบการณ์ตรงที่ทำให้ผู้เรียนนั้นนะครับ สามารถที่จะพัฒนาการเชื่อมโยงกับการเรียนรู้ทักษะชีวิต อันจะก่อให้เกิดความรู้นะครับ แล้วก็ทักษะที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ตามความมุ่งหมายทางการศึกษาได้อย่างแท้จริงครับ ซึ่งนะครับจากสภาพของปัญหานะครับ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาอังกฤษนะครับของนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ นะครับ ก็พบว่านักเรียนเนี่ยนะครับมีพื้นฐานในด้านของความรู้ แล้วก็ความเข้าใจนะครับในหลักไวยากรณ์ในเรื่องของ present simple tense ครับ แล้วทำกิจกรรมด้วยการลงมือปฏิบัติจริงได้อย่างหลากหลายครับ นักเรียนนะครับเกิดความรู้ในเรื่องของเนื้อหานะครับที่นักเรียนสามารถอธิบายในเรื่องของการใช้ present simple tense นะครับ แล้วนักเรียนสามารถยังเอานำไปใช้นำไปประยุกต์ใช้นะครับ ในลักษณะของการดำเนินชีวิตในปัจจุบันได้อีกด้วยครับ กับผมนะครับนาย Donlakit นาถชัชวาลกุล จึงขอจบการนำเสนอในเรื่องของสภาพปัญหาที่มานะครับ แล้วก็แรงบันดาลใจในการจัดการเรียนรู้ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ